ครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณลูกค้านะครับที่อุดหนุนโทนแต่งรูปของเรา วันนี้จะมาแนะนำการใช้ Preset ก่อนอื่นครับต้องมีโปรแกรม สอง โปรแกรมนี้นะครับ Lightroom และ Google Drive พอลูกค้าหลังชำระเงินก็จะได้ลิงก์นะครับ เข้าไปดูโทนที่ตัวเองชอบได้เลย โทนที่ชอบหน้านี้จะไม่โชว์สีตัวอย่างนะครับ สีตัวอย่างเราดูในโฟลเดอร์นี้นะครับ เลือกเอาชอบสีแบบไหนหลังจากได้โทนที่ชอบแล้วเราก็เลือกไป สมมติเราจะเอาบล็อกเกอร์นะครับ บล็อกเกอร์สาม บล็อกเกอร์หนึ่ง ถ้าเราชอบรูปนี้ปุ๊บ ชอบโทนสีแบบนี้ก็กดเข้าไป เลือกดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อย หลังจากนั้นเราเปิดโปรแกรม Lightroom หลังจากนั้นดูรูปที่รูปมาทั้งหมดก่อน หรือเราไม่มีแล้วกดบวกไปเลย ที่เราดาวน์โหลดมาคือตัวนี้นะครับเมื่อกี้ เพิ่ม รายการนำเข้าเนื้อหาสำคัญออกนำเข้าไปแล้วไม่เป็นไรที่มาเพิ่มมาปุ๊บก็จะอยู่ในนี้นะครับ กดที่จุดสามจุด กดการสร้างการตั้งค่าล่วงหน้า ตั้งชื่อครับ บี วัน ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ตั้งชื่อเสร็จ ตอนนี้เรามาเลือกรูปที่เราอยากจะแต่งนะครับ สมมติเราอยากจะแต่งรูปไหน อ่ะ แต่งแล้วเพิ่มรูปไปดูเลยดีกว่า กดเพิ่มรูปเข้าไป สมมติอยากจะแต่งรูปนี้ เพิ่ม นำภาพเสร็จแล้ว รูปที่เรานำเข้ามา รูปนี้นะครับ กดเข้าไปที่รูปที่เรานำเข้ามา แล้ววิธีใช้ preset ที่เราซื้อโทนไปนี่ ดูข้างล่างครับ ค่าที่ตั้งไว้กดเข้าไป เมื่อกี้เราตั้งชื่อว่า บี หนึ่ง กดรูป บี หนึ่ง ครับ โทนก็จะเปลี่ยนไป นี่คือภายในคลิกเดียวที่เราต้องการ อย่างนี้ผมลงไว้อะไรอันแล้วก็จะลองกดให้ดูนะครับ Follow me เป็นโทนไหน Instagram เป็นโทนไหน Journey to the Moon เป็นโทนไหน สมมติเราได้โทนที่เราชอบแล้ว กดเครื่องหมายถูก กดเครื่องหมายแชร์ ตามด้วยบันทึกลงอุปกรณ์ ส่งออกเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ Lightroom นะครับ ของ Gallery รูปที่เราเซฟไว้อ่าเมื่อกี้คือรูปนี้นะครับ โทนนี้ครับ แล้วก็จะแชร์ให้ใครต่อส่งไปลงไหนต่อ ก็ใช้ได้หมดเลย ขอบคุณครับ